พี่ครับพี่เป็นอะไรหรือเปล่าทำไมดูหน้าตาไม่ค่อยสดชื่นเลย พี่อยากจะหางานพิเศษทำอะทุก ถ้างานพิเศษปรึกษาผมได้ครับเขาบอกว่าที่นี่กำลังรับสมัครพนักงานอยู่ จริงดิงั้นพาพี่ไปเลยได้เลยครับพี่เดี๋ยวผมจะพาพี่ไปทำงานพิเศษเองครับ เออที่นี่เหรองานพิเศษที่ว่า ใช่ครับที่นี่คือปั๊มสตาร์แก๊สสตาร์นะครับพี่เขากำลังประกาศรับสมัครเออเด็กปั๊มอยู่นะครับ แต่ว่าพี่ไม่ได้เป็นเด็กปั๊มธรรมดานะครับพี่ต้องขายของแล้วก็ทำหน้าที่ทุกอย่างที่นี่ด้วยอ่ะ หรอแล้วพี่ต้องทำอะไรบ้างอ่ะก็ง่ายๆครับ อันดับแรกพี่ก็ต้องเติมสต็อกสินค้าให้เต็มนะครับ อย่างเช่นอันนี้ไก่มันหมดแล้วพี่ก็ต้องไปเอาไก่มาเติมให้เต็มอะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวอันดับแรกนะคะทุกคนเราก็จะต้องไปเอาสต็อกไม่ใช่ครับทางนั้นครับพี่ข้างหลังมันเป็นจุดทิ้งขยะ เอาเหรอโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องเอาของไปเติมให้เต็มนะทุกคนนะนี่ครับพี่ เอาละค่ะเราก็จะหยิบของตรงเคาน์เตอร์แบบนี้ไม่ใช่ครับพี่กล่องบนครับนี่กล่องนี้ครับพี่กล่องนี้ นี่นะคะกล่องนี้นะคะก็เป็นกล่องที่เราจะต้องเติมสต็อกสินค้าของเราค่ะทุกคน บอกตรงนี้เลยนะว่านี่เป็นการเล่นครั้งแรกของพี่ ที่นี่มันมีผีไหมพี่ถามจริง ผีเผิงอะไรคะพี่พี่ก็พูดไปเรื่อยไม่มีหรอกครับผีอ่ะ โอเค เราจะทำการเอาไก่แช่ช่องฟิตนะคะ พี่ว่าบรรยากาศมันวังเวงมากเลยทุกคน <laughs> มีแน่ๆโอเคเราเติมสต็อกสินค้าเสร็จแล้วนะคะต่อไปล่ะทำอะไร อ่าหน้าที่ต่อไปของพวกเราก็คือ
แป๊บหนึ่งนะฉันขอคิดก่อนเอ่อหน้าที่ต่อไปก็คือ ต้องไปที่ staff room นะ แล้วจากนั้นก็ไปเอาไม้กวาดมาแล้วก็จัดการกับพวกเศษอะไรพวกนี้ซะ
โอเคเราจะไปเอาไม้กวาดที่ห้อง staff นะคะแล้วจากนั้นพี่ก็จะทำการทำความสะอาดค่ะ แต่ขยะคือมันใหญ่มากนะทุกคน
ไม่เข้าใจเหมือนกันเนอะ ไอ้ก้อนพวกนี้มันมีทุกวันเลยนะ อยู่ดีๆมันก็โผล่มาทั้งๆที่ฉันก็ถูทุกวันอยู่แล้ว
มันแปลกมากเลยนะคะ ที่อยู่ดีๆมันจะมีเศษอะไรแบบเนี้ย ดูว่าที่นี่มันจะมีอะไรบางอย่างจริงอะทุกคน
มันไม่มีหรอกครับพี่ลูกค้าก็แค่เหยียบโคลนแล้วก็เข้ามาเท่านั้นเองอะ โอเคครับหน้าที่ต่อไปก็คือ
ถามจริง นี่ตั้งแต่ยืนมายังไม่ได้เติมน้ำมันให้กับลูกค้าเลยนะ
เออจริงๆแล้วเราก็มีบริการเติมน้ำมันแต่ว่าลูกค้านานๆจะมาทีอันนั้นไงลูกค้ามาแล้ว
อ่าเอาน้ำมันอะไรดีครับ อ้าวคุณเฮ้ยยังไม่จ่ายตังค์เลยเออช่างมันเถอะ
พอเวลาที่เราเติมน้ำมันเสร็จแล้วเราก็จะเข้ามาทำงานที่นี่ต่อไป
แต่ในนี้ก็ไม่เห็นมีลูกค้าเลยนะ
เอาเถอะนะเธอไปทำความสะอาดส้วม
โอเคเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดห้องน้ำกันนะคะทุกคน
เฮ้ย
เสียงอะไรอะ
นั่นนะดิเสียงอะไรอะ
ฉันฉันไม่รู้อะ
เดี๋ยวก่อนทำไมพวกนายสองคนไปยืนตรงนั้นแล้วลูกค้ามาแล้วเนี่ย
สวัสดีครับรับอะไรครับ
อ๋อ
คือว่าผมอยากจะได้แมกกาซีนสาวฮอตนะครับเอาแบบร้อนแรงที่สุดเลยนะครับ
เออได้เลยครับทางนี้ครับคุณลูกค้า พอลูกค้าซื้อของเสร็จลูกค้าก็จากไป พี่ยังสงสัยอยู่นะว่าเสียงเมื่อกี้มันคือเสียงอะไร
ทำงานที่นี่ไม่ต้องสงสัยอะไรทั้งนั้นหรอกครับ ทำไปเถอะเดี๋ยวก็เช้าแล้วครับพี่
ต่อไปนะคะเราจะต้องเอาขยะไปทิ้งค่ะทุกคน พี่ก็ยังสงสัยอยู่ดีนะว่ามันเสียงอะไรวะ
โอเคพี่เอาขยะไปทิ้งเลยครับ
แล้วทำไมพวกนายไม่คิดจะทำอะไรเลยยืนกันตรงนั้นสองคน โอ้ยแล้วถังขยะมันอยู่อย่างไกลเลยอะ อะไรวะน่ะ อะไรอะ
อ่าพี่เจอแล้วใช่ไหมครับ
เจออะไร ก็เออ ไม่มีอะไรหรอก พี่ว่าพี่น่าจะตาฝาด โอ้โหทุกคนคือเมื่อกี้นี้น้องสองคนนั้นใช่ไหม เอฟ ซี บอกพี่มาเดี๋ยวนี้นะ คือ เอฟ ซี ต้องเล่นมาก่อนแล้ว เอฟ ซี ต้องรู้ว่าจริงๆ เพราะว่าก่อนออกมา เอฟ ซี บอกว่าพี่สู้ๆนะครับ คือพี่ก็ไม่แน่ใจอะนะ ต่อไปนะคะเราจะต้องทำการ reboot power โอเคเรามาหากันว่าไอตัว power ที่เราต้อง reboot เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะ ไฟมันเริ่มแปลกๆแล้วนะแล้วดูเขายังยืนตรงนั้นก็สองคนคือแบบให้พี่ทำเหรอโอเคได้ เราก็จะมาทำการ reboot ตรงนี้นะทุกคนนะ อ่าทำการ reboot แบบนี้เลย
พี่ครับ ผมให้กำลังใจพี่เสมอนะครับ
เห็นไหมทุกคนเขายืนข้างๆพี่อยู่นะ ทีนี้เราก็ จะเข้าไปข้างในกันนะคะ มันน่ากลัวเหมือนกันนะทุกคน <laughs> คือมันไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ต่อไปก็เออไฟกลับมาแล้วทีนี้ก็เอออืมอืม
ต่อไปพี่ก็เอ่อหัดออกไปต้อนรับลูกค้าก็แล้วกันนะครับ แล้วผมกับเอ่อเพื่อนของผมจะอยู่ข้างในนี้แหละ ถามจริงพวกนายส่งคนจะให้พี่ไปคนเดียวจริงดิพี่กลัวพี่กลัว กลัวมากเลยด้วย โอเคทุกคนเราจะมาต้อนรับลูกค้ากัน โดยการที่เออเขาเติมน้ำมันนะคะ เอ่อเติมอะไรดีคะ เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อย โอเคทำการกดแล้วก็ให้เขาเติมน้ำมัน ก็ไม่มีอะไรนะคือเขาก็ออกไปแบบ ชิลๆนะทุกคน ทีนี้เราก็เข้ามาข้างในเหมือนเดิมนะคะหน้าที่ของเราต่อไปก็คือการที่เราต้องทำความสะอาดกระจกค่ะทุกคน เราก็ต้องมาหยิบขวดสเปรย์ที่เคาน์เตอร์นะ แล้วจากนั้นต้องออกไปทำความสะอาดกระจก ซึ่งต้องทำข้างนอกแบบนี้นะทุกคน เอาละค่ะ ทำการฉีดสเปรย์แบบนี้ไปเลย พอเรากดเสร็จนะทุกคนกระจกมันก็จะกลับมาใสปิ๊งแบบนี้เลยเห็นปะ เออจริงๆงานนี้มันก็ไม่ยากนะมันแค่เดินไปเดินมานิดหน่อยเองนะคะ ถ้าไม่นับรวมที่เราต้องมาเจอผี ซึ่งพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ผีตัวนั้นนะมันคืออะไรนะ หรือบางทีพี่อาจจะตาฝาดก็ได้นะคะ ใช่อะดิที่นี่มันไม่มีหรอกผงผีอะไรอ่ะพี่ก็มั่วไปเรื่อย เห็นไหมทุกคนเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้
เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
สวัสดีค่ะ พอดีว่าฉันรบกวนอยากจะสอบถามคุณหน่อยนะคะ
ถามอะไรหรอคะ ทุกคนดูหน้าลูกค้าคนนี้ดิทำไมอยู่ดีๆหน้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นแบบนั้น หรือว่าเขาจะเป็น
ใช่เปล่า พี่ไม่รู้ว่า ใช่หรือเปล่าอะเอ้ย
เฮ้ยอยู่ดีๆทุกคน ปืนเดี๋ยวก่อนเขาให้หยิบปืนแล้วเมื่อกี้นี้น้องคนนั้นหยิบปืนไปแล้วแล้วแล้วยังไงวะแล้วยังไงวะ โอเคทุกคนตรงนี้มันมีปืนอยู่แต่เราต้องเป็นเพื่อนกับเขาเราจะต้องฆ่า monster อ้า